อยากจะรีวิวของฉันเก็บไว้นะ นี่คือประเทศโตโกในทวีปแอฟริกาตะวันตก คือประเทศนี้เนี่ย ไม่ว่าจะนั่งแกร็บหรือนั่งแท็กซี่หรือนั่ง อะไรก็ช่างอะที่เป็นรถยนต์อะส่วนใหญ่นะจะเปิดกระจกเนี้ย ให้แอร์ธรรมชาติเข้ามา ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่ว่ากระจกมันพังก็ไม่รู้เหมือนกัน คือที่นี่จะใช้มอเตอร์ไซค์กันซะส่วนใหญ่ คล้ายๆกับประเทศเวียดนามเลย แต่ไม่เคยไปนะแค่เห็นในคลิป ที่นี่ก็คือ ทะเลบ้านเขาคือหน้าทรายกว้างมากเดินขาลากได้ น้ำค่อนข้างคลื่นแรงมากไม่ค่อยมีคนลงไปเล่นหรอก ทรายก็จะประมาณนี้เหมือนหาดจอมเทียนบ้านเราปะ